สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนนี้ดำเนินมาถึงบทที่ 11 ในเล่มที่ 15 นะครับ เหตุการณ์ความเดิมจากตอนที่แล้วเหล่าผู้อาวุโสกำลังยับยั้งเพลิงหฤทัยดาวตกนะครับแล้วก็มีกวนของหานเฟิงเข้ามาพอดีนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ บทที่ 11 มหาศึกชิงเพลิง เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นกระทันหันทำให้เสียงโห่ร้องยินดีหยุดชะงักนักเรียนนับไม่ถ้วนตะลึงมึนงงมองดูคนกลุ่มใหญ่ที่ปรากฏขึ้นกลางหาว บนฟ้าชูเซียนสีหน้าเคร่งจัดจ้องมองขบวนคนที่ทลายปราการไร้สภาพเข้ามากลุ่มนี้สายตาค่อยๆหยุดนิ่งบนร่างบุรุษสวมชุดเครื่องแบบนักปรุงโอสถที่นำอยู่หน้าขบวนยามนั้นลูกตาค่อยถี่เล็กลง แค้นหัวเราะกล่าวว่า ข้านึกว่าใคร ที่แท้หานเฟิงจอมโอสถแดนอันธการนี่เอง ฮึ่ผู้อาวุโสใหญ่เกรงใจแล้วฉายานั้นเป็นเพียงสหายในแดนอันธการกำนันให้อย่าได้ถือเป็นจริงจัง บุรุษที่ถูกเรียกขานว่าหานเฟิงริมฝีปากบางเฉียบยิ้มแย้มเล็กน้อยขณะกล่าวกับชูเซียน หานเฟิงนี่เป็นอาณาเขตของสถานศึกษาเจียนหนานเราพวกเจ้าบุกมาโดยไม่ได้รับเชิญคิดจะทำอะไร สีหน้าหูเฉียนทะมึงทึงเพราะการปรากฏตัวของหานเฟิงและพวกบังคับร่างลอยขึ้นถึงเบื้องหลังซูเซียนก่อนตะคอกใส่หานเฟิง เขาก็คือหานเฟิงเหรอเซียวเหยียนสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินชื่อสายตาอดพินิจปรมาจารย์ปรุงยาที่พอจะนับเป็นศิษย์พี่ของตนท่านนี้ไม่ได้ หานเฟิงหัวเราะแผ่วปลายมองยอดบนหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานที่ปริแตกซุ้มเสียงนุ่มนวลกล่าวว่า ไฟวิเศษคือสิ่งมหัศจรรย์แห่งฟ้าดินพวกท่านผนึกไว้เช่นนี้ออกจะโหดร้ายเกินไปข้าในฐานะนักปรุงโอสถสามารถกล่าวได้ว่าเปลวเพลิงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งในใจพวกเราเพราะฉะนั้นหานเฟิงใคร่ขอผู้อาวุโสใหญ่ปลดปล่อยไฟวิเศษนี้อย่าได้กระทำกักขังหน่วงเหนี่ยวเช่นนี้เลย คำพูดของหานเฟิงพอกล่าวไม่เพียงชวนพวกซูเทียนปั้นหน้าแปลกใจแม้แต่กลุ่มคนด้านหลังหานเฟิงก็ทำหน้าพิลึกเช่นกัน สำหรับพวกเขาชาวแดนอันธการการฆ่าฟันคือเรื่องปกติไม่ต่างจากกินข้าวยิ่งไม่ต้องพูดถึงการกักขังหน่วงเหนี่ยวและที่สำคัญคือสิ่งที่ถูกจองจำไม่ใช่มนุษย์เป็นเพียงไฟวิเศษชนิดหนึ่งเท่านั้นแม้ว่าไฟวิเศษชนิดนี้จะประกอบไปด้วยพลังงานมหาศาลก็ตาม เป็นข้ออ้างที่น่าขันจริงๆเห็นพวกเราสถานศึกษาเจียนหนานเป็นเด็กทารก3 ขวบหรือไร หูเฉียนแค่นหัวเราะโบกมือวูบเพียงได้ยินเสียงท้าลมท่วมฟ้าตามด้วยเงาคน20กว่าสายสยายปีกปานยุทธเหินบินขึ้นถลึงมองกลุ่มคนของหานเฟิงเป็นตาเดียว คิดแย่งชิงไฟวิเศษก็บอกกล่าวโดยตรงวกวนอ้อมค้อมกับไม่สอดคล้องกับฐานะของเจ้า ชูเซียนตวัดแขนเสื้อสายตากวาดผ่านกลุ่มคนแต่งกายพิลึกพิลั่นด้านหลังหานเฟิง หมัดในแขนเสื้อพันกำแน่นเล็กน้อยกล่าวเสียงชืดชา เฮ้อเฮ้อเฮ้อสมกับฉายาจอมโอสถแม้แต่ผู้นำกลุ่มอิทธิพลอย่างสำนักโลหิตสำนักเพลิงปฏิพีหรือแปดพักแปลกประตูยังเชื้อเชิญมาได้พลังปลุกระดมนี่ทอดตาทั่วแดนอันธการคงมีแต่เจ้าคนเดียวแล้วมั้ง เฮ้อเฮ้อเฮ้อผู้อาวุโสใหญ่ปากไวใจตรงจริงๆ หานเฟิงหัวเราะตามด้วยถอนใจกล่าวในเมื่อผู้อาวุโสใหญ่คาดเดาเจตจำนงของข้าออกแล้วเช่นนั้นรบกวนอนุเคราะห์สักคราท่านคงทราบไฟวิเศษมีความสำคัญเพียงใดต่อนักปรุงโอสถอย่างพวกเราขอเพียงท่านมอบไฟวิเศษแก่ข้าไม่ว่าท่านมีข้อเรียกร้องใดข้าจะกระทำสุดความสามารถ มุมปากชูเซียน พลอยยัดเยาะตวัดแขนเสื้อกล่าวเสียงเย้ยหยัน เจ้าเป็นคนเยี่ยงไรหรือข้ายังไม่ถ่องแท้เหรอ หากเป็นเซียนยุทธเย่าท่านอาจารย์ของท่านกล่าววาจานี้ข้ายังพอรับไว้พิจารณาส่วนเจ้ายังคงกลับไปฝึกปรือต่อสักหลายสิบปีเถอะสถานศึกษาเจียนหนานเราผงาดง้ำมหาพิภพโต้ฉีมานานหาใช่พึ่งพาชื่อเสียงจอมปลอมไม่ รอยยิ้มบนหน้าจางลงเล็กน้อยสายตาอ่อนโยนในตอนแรกของหานเฟิงเริ่มล้าวกระด้างขึ้น ในเมื่อผู้อาวุโสใหญ่ไม่คิดทำการค้าเช่นนั้นก็อย่าตำหนิหานเฟิงใช้กำลังช่วงชิง ขาดคำเปลวเพลิงสีน้ำเงินที่แกรคล้ายของเหลวก็ลุโหมบนผิวกายอุณหภูมิร้อนระอุค่อยๆแผ่กำจายออก ไฟวิเศษ เปลวเพลิงสีน้ำเงินปรากฏผันเสียงฮือฮาดังระงมด้วยสายตาของคนบนฟ้าเหล่านี้ย่อมจำแนกออกในแวบแรกว่าเปลวเพลิงของหานเฟิงคือไฟวิเศษ ลูกตาเซียวเหยียนจดจ้องกลางหาวหดวูบในเวลาเช่นนี้เช่นกันเขาสูดไอเย็นแผ่วเบาพึมพำว่า เจ้าหมอนี่ถึงกับมีไฟวิเศษด้วยขาดคำสีหน้าเซียวเหยียนแปรเปลี่ยนเล็กน้อยเขารู้สึกว่าแหวนดำบนนิ้วมือจู่ๆก็ร้อนวาบ ข่มความปวดแสบนั้นเซียวเหยียนเงียบงำไม่เอ่ยคำขณะได้ยินชื่อหานเฟิงครั้งแรกแหวนดำร้อนจัดเพราะความสั่นสะเทือนของพลังจิตวิญญาณเย่าเหลาและยามนี้ความร้อนชนิดนี้กำลังทวีความรุนแรง อาจารย์เซียวเหยียนร้องเรียกในใจพักใหญ่เสียงหม่นของเย่าเหลาค่อยๆดังขึ้นเนิบๆข้าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแต่คิดไม่ถึงว่าเจ้าศิษย์ทรยศถึงกับยังมีวาสนาปานนี้ เซียวเหยียนลูบแหวนดำเบาๆวางใจเถอะอาจารย์เรื่องชำระสำนักมอบให้เป็นหน้าที่ข้า เจ้ามีน้ำใจเช่นนี้ก็เพียงพอแล้วเจ้าในตอนนี้ยังไม่ใช่คู่มือของมันมันฝึกปรือมานานกว่าเจ้าและยามนี้ยังมีไฟวิเศษอีกฉะนั้นอย่าเพิ่งมีเรื่องกับมันชั่วคราวเย่าเหลากล่าวเสียงสะท้อนใจ เซียวเหยียนพยักหน้าเงียบงันเย่าเหลากล่าวไม่ผิดด้วยกำลังความสามารถของเขาในตอนนี้ไม่ว่าด้านพลังฝีมือหรือด้านปรุงยาล้วนห่างจากศิษย์พี่ของตนท่านนี้หลายขุม แต่ พลันบุ้งคิ้วอย่างแปลกใจอาจารย์ข้าจำได้ว่านักปรุงโอสถทั่วไปอย่างมากมีไฟวิเศษได้ชนิดหนึ่งใช่หรือไม่หานเฟิงคนนี้เมื่อมีไฟวิเศษอยู่แล้วไฉนยังมาช่วงชิง สิ้นเสียงเซียวเหยียนเย่าเหลาตกสู่ความสงัดนานอึดใจใหญ่เสียงแหบพร่าเจือแว่วเศร้าซึมจึงดังขึ้นเพราะ มันฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้ ร่างแข็งทื่อทันใดเซียวเหยียนตื่นสะท้านในหน้าแต่เคล็ดวิชาเผาไหม้ที่มันฝึกก็เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้น ประโยคท้ายของเย่าเหลาค่อยทำให้เซียวเหยียนใจชื้นขึ้น ส่วนเดียวเหรอหมายความว่าอะไร ตอนที่มันยังเป็นศิษย์ข้าฉวยจังหวะที่ข้าเผลอขโมยเคล็ดวิชาเผาไหม้ไปแต่ตอนฝึกถูกข้าพบเห็นฉะนั้นช่วงหุกละหุกมันจึงได้รับวิถีโคจรลมปราณของเคล็ดวิชาเผาไหม้ไปแค่ส่วนเดียวเท่านั้น คลายกวัดถึงเรื่องราวในปีนั้นเสียงเย่าเหลาค่อนข้างแหบพร่า แต่ข้าก็บอกแล้วพรสวรรค์ด้านปรุงยาของมันไม่ด้อยไปกว่าเจ้าหลังการศึกษาวิเคราะห์หลายปีข้าว่ามันน่าจะคลำเจออะไรบ้างไม่เช่นนั้นมันคงไม่สนใจไฟวิเศษชนิดที่สองปานนี้ เซียวเหยียนผงกศีรษะเล็กน้อยสายตาจับจ้องเงาล่างที่อยู่กลางอากาศสายนั้นไม่คิดเลยว่าหานฟง ก็ฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้ด้วยแม้ฝึกได้แค่ส่วนเดียวกลับทำให้เซียวเหยียนบังเกิดความรู้สึกแปลกๆนั่นก็คือต้องฆ่ามันให้จงได้ ความรู้สึกชนิดนี้หาไม่ได้เกิดจากจิตใจของเซียวเหยียนแต่เป็นการตอบสนองตามสัญชาตญาณชนิดหนึ่งการตอบสนองชนิดนี้ยังลึกในหัวของเซียวเหยียนโดยตรงทำให้จิตพิฆาตที่มีต่อหานเฟิงทวีความรุนแรง สูดหายใจลึกๆข่มจิตพิฆาตที่พุ่งพ่านขึ้นกลางใจลงไปเซียวเหยียนกวาดตามองสองกลุ่มบนฟ้าอดขมวดคิ้วไม่ได้ หากเทียบในด้านพละกำลังฝั่งสถานศึกษาเจียนหนานมีมากกว่าแต่ส่วนใหญ่ล้วนอยู่ระดับราชันยุทธส่วนระดับมหาราชันยุทธนอกจากหูเฉียนแล้วไม่มีใครอีกฝั่งหานเฟิงผู้นำค่ายพักส่วนใหญ่ล้วนระดับมหาราชันยุทธบวกกับผู้แก่งกล้าระดับราชันยุทธอีกจำนวนหนึ่งหากปะทะกันขึ้นมาใครแพ้ใครชนะยังหาทราบไม่ แต่สำนักยังมีผู้อาวุโสใหญ่ระดับปรมาจารย์ยุทธอีกคนมีเขาคุมทัพ ถึงฝั่งหานเฟิงจะมีระดับมหาราชันยุทธมากกว่าก็คงไม่กล้ากระทำตามใจกระมัง เซียวเหยียนประเมินขุมกำลังของทั้งสองฝ่าย หานเฟิง เราผู้เฒ่าขอเตือนให้รีบออกไปโดยเร็วข้าจะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นไม่เช่นนั้นภายหน้าท่านอาจารย์ใหญ่กลับมาพวกเจ้าทุกคนในที่นี้เกรงว่าคงหนีไม่พ้นแม้แต่คนเดียว แลเห็นเปลวเพลิงสีน้ำเงินลุกโพลงบนร่างหานเฟิงชูเซียนกระชากเสียงกร้าว เฮ้อเฮ้อเฮ้อผู้อาวุโสใหญ่ไม่ต้องมาข่มขู่ข้าหลายปีที่ผ่านมาอาจารย์ใหญ่ของพวกท่านไม่เคยปรากฏกายผู้ใดทราบเขาเดินทางสัญจรถึงทินแคว้นใดแล้วหานเฟิงหัวเราะมองดูหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานด้วยแววตาเร่าร้อน และขอเพียงข้าได้รับไฟพิเศษนี้ต่อให้ภายภาคหน้าเขามาหาข้าผู้ใดถึงคราวเคราะห์ยังหาทราบไม่ดังนั้นข้าขอเตือนท่านจงมอบไฟวิเศษออกมาแต่โดยดี ท่านก็ทราบว่าพวกเราชาวแดนอันธการมีอุปนิสัยเยี่ยงไรหากอีกเดี๋ยวเกิดตีรันฟันแทงขึ้นมาเกรงว่าสำนักในจะลาบเป็นหน้ากอง หานเฟิงกล่าวยิ้มยิ้มในน้ำเสียงกลับแฝงด้วยแววคุกคามหนึ่งส่วน สูดหายใจลึกชูเซียนสีหน้าดำทะมึงสองมือค่อยๆยื่นออกจากแขนเสื้อบีบกำเล็กน้อยห้วงอากาศไหวเพเยิบรุนแรงเขาเอ่ยเสียงเย็นเยียบ ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมาหลายปีแล้ววันนี้เราผู้เฒ่าขอทดสอบสักคราดูว่าเจ้ามีคุณสมบัติกล่าววาจานี้หรือไม่ ผู้อาวุโสทุกท่านรับบัญชาพิทักษ์ไฟวิเศษยิ่งชีพ ชูเซียนตวาดลั่นเสียงตวาดปานอัศนีบาทดังกระหึ่มน่านฟ้า พิทักษ์ไฟวิเศษยิ่งชีพผู้แก่งกล้าทุกคนของสถานศึกษาประสานเสียงกึกก้องชั่วขณะนั้นพลังสภาวะสุดเกรียงไกรนับไม่ถ้วนพุ่งทะลุชั้นเมคา โง่เง่าคร่ำครึจริงอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธแกร่งกล้าวแต่ใช่จะไร้ผู้เทียมทานแดนอันธการยังมีคนที่เทียบเท่าท่านได้ รู้สึกถึงแรงคุกคามน่าเกรงขามที่แผ่กระจายจากไกลๆชูเซียนหานเฟิงถอยหลังหนึ่งก้าวแค่นหัวเราะเย็นชาก่อนหมุนกายกล่าวเสียงนอบน้อม ท่านจินหยินเชิญปรากฏกาย ฮ่าฮ่าฮ่าหานเฟิงเจ้าคงทราบถึงค่าตอบแทนในการเชิญพวกเราออกโรงกระมัง หวังว่าถึงตอนนั้นเจ้าจะนำออกมาจ่ายได้ไม่เช่นนั้น สิ้นเสียงหานเฟิงเสียงหัวเราะลั่นสองเสียงพลันดังขึ้น ตามติดด้วยห้วงอากาศไหวสะเทือนเงาร่างหนึ่งทองร่างหนึ่งเงินปรากฏขึ้นกลางหาวลาวพูดพราย และเห็นเงาร่างสีเงินและสีทองโผล่ขึ้นกลางฟ้าสีหน้าของพวกชูเซียนแปรเปลี่ยนในบัดดลซุ้มเสียงดุจกระแสลมเย็นจัดลอดผ่านไรฟันชูเซียนออกมา คิดไม่ถึงแม้แต่พวกเจ้ายังถูกเชิญมาด้วย กลางนภาเงาร่างสองสายปรากฏขึ้นอย่างอัศจรรย์คนหนึ่งสวมชุดยาวสีทองคนหนึ่งสวมชุดยาวสีเงินแต่พินิจถี่ถ้วนกลับพบว่ารูปโฉมของทั้งสองแทบจะเหมือนกันทุกประการ เส้นผมหนวดเคราขาวโพลนองอาจบนใบหน้าก็ราวกับถอดมาจากพิมพ์เดียวกัน สำหรับชื่อเสียงของสองคนนี้แม้แต่ผู้อาวุโสสำนักในยังรู้จักกิตติศัพท์ด้วยเหตุนี้จึงปั้นหน้าเคร่งเครียด ท่านจินหยินที่ว่านี่ก็คือผู้แก่งกล้าระดับสุดยอดที่ติดสองอันดับแรกของทำเนียบทมิฬแดนอันธการเนื่องเพราะทั้งคู่เป็นพี่น้องฝาแฝดบวกกับฝึกปรือเคล็ดวิชาปานยุทธชนิดเดียวกันดังนั้นจึงถูกขนานนามว่าท่านจินหยิน ก็คือจินแปลว่าเงินนะครับหยินแปลว่าจินแปลว่าทองหยินแปลว่าเงินนะครับ หากทั้งคู่แยกย้ายสัพยุทธพลังฝีมือกับเพียงเทียบเท่าผู้แก่งกล้าระดับมหาราชันยุทธขั้นสุดแต่หากประสานกำลังต้านศัตรูกับมีสภาวะส่งเสริมกันมาดว่าเผชิญผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธก็มีโอกาสคว้าชัยไม่น้อย ด้วยเหตุนี้นามของสองคนจึงเปรี้ยงป้างในหมู่ผู้แก่งกล้าชั้นกลางของแดนอันธการถึงขั้นที่ว่าแม้แต่ผู้อาวุโสสำนักในยังเคยได้ยินกิตติศักดิ์ พวกเจ้าก็คิดจะก้าวก่ายเรื่องนี้เหรอ ชูเซียนกล่าวเสียงเนิบช้า ได้รับไหว้วานจากคนอื่นน่ะต่างฝ่ายต่างสมประโยชน์นี่จะทำอย่างไรได้ ผู้เฒ่าชุดทองกล่าวยิ้มยิ้มกับชูเซียน ตาแก่ชูข้าว่าเจ้ามอบไฟวิเศษให้หานเฟิงไปเถอะหากอาจารย์ใหญ่ของผู้เจ้าอยู่ที่นี่พวกเราคงไม่ตอบตกลงการค้ารายนี้แต่เสียดายตาแก่นั่นหลายปีไม่มีข่าวคราวไม่ทราบว่าลาโลกไปแล้วหรืออย่างไร ผู้เฒ่าชุดเงินยิ้มกล่าวเสียงเย็น เสียงเส้นเสียงสำเนียงถึงก็เหมือนกับผู้เฒ่าชุดทองทุกประการ ฮึ เพ้อฝันลมๆแล้งๆข้าอยากรู้เช่นกันสองเฒ่าจินหยินที่ลือกันว่าสามารถต่อกรศัตรูข้ามระดับได้ที่แท้เก่งกล้าสามารถปานใดถึงแม้ท่านอาจารย์ใหญ่ไม่อยู่ยังเวียนไม่ถึงรอบพวกเจ้ามาเกะกะราวีชูเซียนแค่นหัวเราะกล่าว ถ้าเป็นเช่นนี้ผู้แก่งกล้าสำนักในของเจ้าคงไม่พอใช้แล้วล่ะ ผู้เฒ่าชุดทองหัวเราะคิกคักแม้กล่าวว่าทางฝั่งหานเฟิงมีคนน้อยแต่ด้านพลังฝีมือกับเหนือกว่าผู้อาวุโสของสถานศึกษาลิบลับโลมลันขึ้นมาสามารถ1 ต่อ 2หรือกระทั่ง1 ต่อ 3ด้วยซ้ำ ชูเซียนสีหน้าเหี้ยมหาญครานจะพร่ำผีพีไหลหมุนฝ่ามือทั้งสองเล็กน้อยปานยุทธทรงพลังโหนทะลักจากอุ้มมือสะเทือนห้วงอากาศจนสั่นไหว ผู้อาวุโสใหญ่ชูเซียน ขอถามท่านเป็นครั้งสุดท้ายไฟวิเศษท่านจะมอบหรือไม่มอบ ในห้วงพิลีพิไลนี้ความอดทนของหานเฟิงเริ่มหมดลงเขาจ้องมองพวกชูเซียนพางกล่าวน้ำเสียงเย็นชา ชูเซียนสีหน้าไร้ความรู้สึกเพียงสะบัดแขนเสื้อกระแสปานยุทธสุดแกร่งกล้าวสายหนึ่งแผ่พุ่งจากแขนเสื้อซัดใส่หานเฟิง ฮึ เห็นชูเซียนลงมือก่อนหานเฟิงสีหน้าแปรเปลี่ยนเขาแค่นเสียงฮึงอนิ้วดีดวูบเปลวเพลิงสีน้ำเงินกลุ่มหนึ่งลุกพืบกลางอุ้มมือตวัดออกไปปะทะกับกระแสปานยุทธสายนั้นเปรี้ยง หนึ่งเสียงทึบต่ำวงกระเพื่อมพลังงานแผ่กระจายออกสะเทือนหานเฟิงเซถอยหนึ่งก้าวถึงค่อยทรงตัวมั่นแม้กล่าวว่าไฟพิเศษเกื้อหนุนแต่ชูเซียนเป็นผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธภายใต้การปะทะซึ่งหน้าหานเฟิงยากจะครอบครองความได้เปรียบ หนึ่งท่าโจมตีซัดออกล่างชูเซียนหาไม่ได้หยุดชะลอกายสภาพเป็นอัศนีสายหนึ่งพุ่งใส่หานเฟิงในพริบตา เฮ้อเฮ้อเฮ้อตาแก่ซูพวกเราเล่นด้วยกันสักตาก็แล้วกัน เงาล่างหนึ่งทองหนึ่งเงินวูบเบื้องหน้าหานเฟิงสยะยิ้มกับชูเซียนและโถมปราดเข้ามาฝ่ามือซ้ายขวาทั้งคู่เกาะกุมแน่นหนาปานยุทธสีเขียวอ่อนที่แกร่งกร้าวสุดขีดหอบหนึ่งพุ่งพวด บิดกายเอี้ยวหลบปานยุทธสีเขียวอ่อนที่พุ่งซัดมาชูเซียนไหวกายวูบหนึ่งพันโผล่ขึ้นเบื้องหน้าสองเท่าหยินจินจินหยินทันใดนั้นลมฝ่ามือสามฝ่ายตัดสลับเสียงลมทึบต่ำดุจฟ้าคำรามแผ่ดังไม่หยุดจากเงาซ้อนละลานตา และเห็นชูเซียนถูกตาเท่าจินหยินพัวพันหานเฟิงหันสายตามาทางหูเฉียนตวัดมือวูบเหลียวหน้าไปยิ้มบอกกับกลุ่มคนด้านหลังถัดจากนี้รบกวนทุกท่านสกัดคนอื่นที่เหลือด้วยข้าจะลงไปทำลายตราผลึกนั่น ก็แค่ระดับราชันยุทธมอบเป็นหน้าที่ให้พวกเราเถอะโลหิตของผู้อาวุโสสำนักในมีรสชาติเช่นไรข้าอยากลิ้มลองมานานแล้ว ฟ้านเหลาเจ้าสำนักโลหิตเขม่นมองพวกหูเฉียนอย่างเลือดเย็นสแยะมุมปากเผยเขี้ยวฟันแหลมคมนับแต่บุตรชายเขาถูกสังหารอย่างลึกลับในแดนอันธการโดยหาตัวฆาตกรไม่เจอฟ้าวเหลามีนิสัยเหี้ยมโหดเป็นทุนเดิมยิ่งเปลี่ยนเป็นคุ้มดีคุ้มร้ายดุดันอำมหิตสุดขีด เฮ้อเฮ้อเฮ้อเช่นนั้นก็ขอบคุณทุกท่านแล้วรอเมื่อเสร็จงานหานเฟิงย่อมจะตอบแทนอย่างเต็มที่ หานเฟิงเบิกมือต่อพวกฟ้านเหลาก่อนกระพือปีกปานยุทธสีเงินเข้มบนหลังเตรียมตะบึงสู่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน สกัดมันไว้เห็นเช่นนั้นหูเฉียนโบกมือวูบพลันผู้แก่งกล้าของสถานศึกษาเกือบ30คนฮือโหมอย่างออกมาฟืดฟ้ามัวดินพุ่งสกัดหานเฟิง เฮ้อเฮ้อฮ่าคู่ต่อสู้พวกเจ้าคือพวกเราเงาคน10กว่าสายชักนำกลิ่นอายโลหิตคาวชุนโถมปราดออกมาโดยพลันตั้งขบวนประจันหน้าผู้แก่งกล้าของสถานศึกษา หานเฟิงหัวเราะลื่นบังคับร่างเลี้ยวขับทะยานสู่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานต่อทว่าจังหวะผู้แก่งกล้าของสถานศึกษา30กว่าคนเคลื่อนขยับผู้แก่งกล้าชั้นสูงของแดนอันธการ10กว่าคนเบื้องหน้าก็ชักนำพลังลมสุดแกร่งด้านหน้าเข้ามาในห้วงเงาคนโฉบวูบตีขบวนผู้แก่งกล้าสถานศึกษา30กว่าคนแตกกระจาย เหนือเวหาการสับประยุทธ์อุบัติขึ้นอย่างทุลัก อย่างฉุกละหุกและดุเดือดนักเรียนที่อยู่ไกลริบไม่ทราบชัดว่าทางนั้นเกิดเรื่องอันใดแต่เมื่อการประจันบานเปิดฉากเสียงระเบิดพลังงานดังสนั่นติดต่อกันถี่ยิบกลับทำให้ฝูงชนหน้าเปลี่ยนสีบัดนี้พวกเขาค่อยมั่นใจว่ากลุ่มคนลึกลับที่ปรากฏกายกระทันหันนั่นคือผู้ไม่ประสงค์ดี ทว่าต่อให้นักเรียนบางส่วนมีจิตใจคิดช่วยอีกแรงแต่การต่อสู้บนฟ้านั้นเหนือชั้นกว่าพวกเขาจะไล่ทันด้วยเหตุนี้ได้แต่ทำตาปริบๆมองดูการตะลุมบอลอันดุเดือดเลือดพล่านกลางเวหานึกภาวนาในใจให้ผู้อาวุโสสำนักในสามารถขับไล่อาคันตุกะที่ไม่ได้รับเชิญเหล่านี้ให้สำเร็จ มุ่นคิ้วเล็กน้อยหานเฟิงกระพือปีกหลบหลีกการจู่โจมของพลังลมกดค่อยๆแหงนเงยหน้ากลับแลเห็นหูเฉียนกำลังถลึงมองเขาอย่างเยียบเย็น อย่าหมายแตะต้องไฟวิเศษปานยุทธทรงพลังหมุนวนบนอุ้งมือหูเฉียนกระชากเสียงกร้าว อาศัยท่านคนเดียวเกรงว่ายับยั้งข้าไม่ได้และเห็นหูเฉียนผละจากขบวนทัพหานเฟิงยิ้มกล่าวด้วยสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยเพราะพลังฝีมือเฉพาะตัวบวกกับแรงหนุนจากไฟวิเศษในระดับมหาราชันยุทธด้วยกันแทบไม่มีใครเป็นคู่มือของเขาด้วยเหตุนี้แม้กล่าวว่าพลังฝีมือของหูเฉียนอยู่ระดับมหาราชันยุทธขั้นสุดแต่หานเฟิงหาครั่นครามไม่ เช่นนั้นก็ทดลองดูหูเฉียนแค่นหัวเราะปานยุทธทรงพลังพลูพลั่งจากในกายโอบคุมรอบกายหานเฟิงที่มุ่นคิ้วเล็กน้อยฉับพลันสองคนกลายสภาพเป็นเงาล่างเลือนลางเปิดฉากโลมลันพันตู บัดนี้บนนภาอากาศเข้าสู่ห้วงสัปยุทธ์อันชุลมุนโดยสิ้นเชิงทอดตาถึงมุมใดล้วนเป็นการต่อสู้สถานฟ้าสะเทือนดินเสียงพลังงานระเบิดเกลียวกราวราวจุดประทัดเพียงเพี้ยเพี้ยพะเพี้ยพะไม่หยุดยั้ง เหนือพื้นเซียวเหยียนมองดูการตะลุมบอลกลางอากาศอย่างตื่นตะลึงชูเซียนถูกสองเฒ่าจินหยินตรึงไว้แน่นหนาหูเฉียนกับหานเฟิงเข้าสู่ช่วงดุเดือดร้อนแรงเหล่าผู้อาวุโสถูกเจ้าสำนักโลหิตและพรรคอื่นๆประสานกำลังถ่วงเวลาผู้นำค่ายพรรคเหล่านี้ครอบครองความเป็นต่ออย่างเห็นได้ชัดมิอาจกล่าวได้ว่าความแตกต่างระหว่างระดับราชันยุทธกับมหาราชันยุทธหาใช่เล็กน้อยไม่ เซียวเหยียนแหงนดูการต่อสู้ละลานตาบนฟ้าจนวิงเวียนอยู่บ้างได้แต่สอบถามด้วยรอยยิ้มขื่นในใจ อาจารย์ตอนนี้ทำอย่างไรดี ทำได้แค่รอท่ามกลางการปะทะของสองฝ่ายเช่นนี้และเจ้าคนเดียวก็ไม่มีทางทลายตาผนึกได้ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นเป้าโจมตีของทุกคน เสียงเย่าเหลาดังขึ้นทันควัน พยักหน้าเล็กน้อยเซียวเหยียนได้แต่ปฏิบัติตามพลางกายอยู่ในกองเพลิงต่อไปทว่าจู่ๆปรากฏลมแกร่งสุดคมสายหนึ่งพุ่งยิงลงมาทำเอาเซียวเหยียนตกใจกระพือปีกเมฆม่วงบนหลังเหินเวหาขึ้นหลบลมแกร่งสายนั้น ทว่าแม้การหลบพ้นการโจมตีหากก็เปิดเผยตัวตนในขณะเดียวกันยังดีคนที่พบเห็นกับไม่ได้จู่โจมเซียวเหยียนและเขาก็ไม่กล้าหยุดอยู่กลางอากาศกลางฟ้าที่เกลื่อนกลาดด้วยกระแสพลังงานแกร่ง นับสายไม่ถ้วนเช่นกันยามนั้นเร่งเล้าปานยุทธเพลิงเขียวห่อหุ้มกายาและท่าตั้งท่าล่าถอยไป จังหวะนั้นมุมหนึ่งกลางเวหาฟ้านเหลาเจ้าสำนักโลหิตที่กำลังโลมลันกับราชันยุทธสามคนอย่างเมามันพันเหลือบเห็นเซียวเหยียนสายตานิ่งงันทันที เงาล่างที่ห่มคลุมด้วยปานยุทธเพลิงสีเขียวแลดูคุ้นตาชอบกลดวงตาฟ้านเหลาแดงฉานโดยฉับพลันด้วยปฏิกิริยาตอบสนองบางอย่างเขาทราบว่าเงาหลังสายนี้กับเงาหลังของฆาตกรในภาพสะท้อนของที่เขาหล่อหลอมขึ้นจากน้ำโลหิตของบุตรชายที่ตายไปในตอนนั้นคือคนเดียวกันแน่นอน ไม่น่าเชื่อฆาตกรฆ่าลูกที่สืบหาอย่างไรก็หาไม่เจอกลับพบพานโดยบังเอิญในสถานการณ์เช่นนี้ โฮกโลหิตแทบกลบบังในตาเสียงแผดคำรามเปลี่ยนแววเข่นฆ่าอาฆาตระเบิดพุ่งจากปากของฟ้านเหลาปานยุทธสีแดงฉานอันแกร่งกล้าวหอบหนึ่งแผ่พุ่งออกทันใดนั้นราชันยุทธสำนักในสามคนโดยรอบถูกสะเทือนจนล่างปลิว เห็นผู้อาวุโสระดับราชันยุทธสามคนกระเด็นไปฟ้านเหลากระพือปีกสีโลหิตบนหลังอย่างเร่งร้อนท่าล่างดุจแสงเงาสีโลหิตก็มีปานท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกนับไม่ถ้วนพุ่งถลาไปทางเซียวเหยียนเสียงคำรามกึกก้องห้องนภา เด็กบัดซบข้าตามหาเจ้าเลือดตาแทบกระเด็น ไปอยู่เป็นเพื่อนลูกชายข้าในปรโลกเดี๋ยวนี้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่11แหมมันไคลแม็กซ์ขึ้นทุกทีนะโอ้โห แหม เป็นกับ นิยายที่สนุกจริงๆนะครับเดี๋ยวไว้ติดตามในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
朱砂点，曾经的奚落和嘲讽，已过满眼。